ท่ามกลางอุณหภูมิใกล้แตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ บรรยากาศบรรยากาศจากแรงศรัทธาของประชาชนทั่วสารทิศต่างก็หลั่งไหลมาที่วัดเข้าเขาช่องลม ด้วยเป้าหมายที่อยากจะสมหวังในโชคลาภสุขภาพ หรือแม้แต่เรื่องของการงาน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างรูปปั้นองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ ไม่ใช่แค่ขอโชคลาภนะคะ แต่ว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นสิ่งแทนใจของคำสอนของพระพุทธศาสนา
อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ
จากกระแสข่าวความโชคดีของบรรดาญาติโยมที่มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณวัดเขาช่องลม สมหวังกลับไปหลายราย จนทำให้วัดเล็กๆในพื้นที่ห่างไกลชุมชนนี้กลายเป็นที่รู้จักเพียงชั่วข้ามคืน
ก็คือน้องเขาฝันแล้วเขาอยากมา ขอเรื่องสุขภาพแล้วก็หลานแล้วก็เรื่องโชคลาภฮะครั้งแรกมาครั้งแรกเลย คนก็เยอะมากแล้วก็เห็นผู้คนเขาศรัทธากันเยอะมากเลยฮะ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกศรัทธาด้วยค่ะ ก็อยากมาไหว้มาขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอโชคขอลาภค่ะ
พระอาจารย์ธงชัยรองเจ้าอาวาสวัดเขาช่องลม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ใส่ถุง
เล่าย้อนภาพวันวาน
แล้วก็เอาไป
ช่วง สองถึงสาม ปีก่อนว่า วัดเขาช่องลมตั้งอยู่ระหว่างหุบเขา สภาพรกร้าง ป่าบดบัง กระทั่งพระครูปลัดสัมพันธ์พิพัฒน์กิติทโร เจ้าอาวาส คิดสร้างท้าวเวสสุวรรณทรงพระราหู ตั้งชื่อว่ายักษ์เขาช่องลม เพื่อเป็นสิ่งแทนหลักธรรมคำสอน โดยอาศัยทุนทรัพย์จากผู้มีจิตศรัทธาในชุมชน ช่วยกันพัฒนาพื้นที่และสร้างท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวทองล้น
เอ่อภาพของเขาช่องลมในอดีตนะเมื่อสัก สามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครเคยมาจะทราบว่า ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยจะรกครึ้มไปหมดเลยเต็มไปด้วย กอหญ้าที่เขาเรียกว่ากอกระพงเพราะว่าท่านอดีตเจ้าวาดรูปก่อนเนี่ย ท่านมีพระอยู่จำพรรษาด้วยน้อยแล้วทีนี้พอท่านมรณภาพเนี่ย หลวงพี่เจ้าวาดรูปใหม่ได้มีการบูรณะปรับปรุง นะ บริเวณวัดปรับภูมิทัศน์ต่างๆนานาด้วยความร่วมมือของชุมชน ต่อมาก็มีการบวงสรวงแล้วก็ตั้งท่านทองล้นขึ้นมานะแล้วก็มีชาวบ้านหรือชุมชนใกล้เคียงเนี่ยให้ความเคารพและศรัทธาในตัวของท่านทองล้นนะก็เลย เข้ามาร่วมบุญ
ตามประวัติในทางพระพุทธศาสนาท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาในการให้ความคุ้มครองพระภิกษุสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท้าวเวสสุวรรณมีส่วนในการกราบทูลพระพุทธเจ้าให้พระสงฆ์ผู้ออกปฏิบัติธรรมตามป่าเขาลำเนาไพรเจริญพระบริตรโดยทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันภัยแด่พระสงฆ์
มีความเชื่อของชุมชน ว่ามียักษ์ทีนี้เราก็มาคิดว่าทำยังไงเราถึงจะเอาหลักธรรมในพุทธศาสนาออกมาเผยแผ่ให้ได้ชัดเจนก็ออกมาในรูปของยักษ์จุดประสงค์มุ่งหมายแรกก็คือเราไม่ได้ตั้งว่าให้ท่านเป็นผู้ประทานโชคลาภหรืออะไรทั้งสิ้น เราเพียงแต่จะตั้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจในพุทธศาสนาว่าแม้แต่ยักษ์ นะ ซึ่งถือว่าเป็นเพศที่ จะสร้างบุญสร้างกุศลได้ยาก ท่านยังเป็นอริยเจ้าอย่างท้าวเวสสุวรรณนี่ท่านก็เป็นพระอริยเจ้าระดับพระโสดาบันจะเอาตรงเนี้ยสอนญาติโยม แต่ด้วยความบังเอิญ นะด้วยความบังเอิญประจวบกับเวลาแล้วก็ จังหวะของ บุคคลนะที่ว่าได้มาถูกรางวัลเขาเรียกว่ามีศรัทธาในพุทธศาสนาก่อน พอสำเร็จทีนี้ก็มีญาติโยมสาธุชนมากมายหลั่งไหลเข้ามาที่วัด
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนนอกจากพลังใจของตัวเองและสองมือสองขาที่ช่วยนำพาให้ประสบสุขแล้ว พลังจากความดีคิดดีทำดี เชื่อว่าส่งผลให้ประสบความสำเร็จ การกราบไหว้พุทธพาณิชย์อาจถือได้ว่าเป็นหลักแทนคำมั่นสัญญาที่ออกจากวาจาว่าจะทำแต่ความดี ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน